يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประสบกับบรรดาท่านพี่น้องผู้ที่กำลังร่วมให้เกียรติในการรับชมรับฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ เราทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในสภาพที่เรานั้นมีลมหายใจ และเนี่ยมัดความโปรดปรานที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะ ได้ทรงให้เราเนี่ยมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ในสภาพที่เราเนี่ยเป็นมุสลิม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นมุสลิมดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันเป็น ความโปรดปรานและมันเป็นเนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะครับที่เรานั้นจะต้องขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในเรื่องของความโปรดปรานเนี่ยมาต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เราต่างๆนานามากมายเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคำนวณและนับมันได้เลย ฉะนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาก็คือการที่เรานั้นจะต้อง ละอิงชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมก็คือการขอบคุณต่ออัลลอฮฺอัลลอฮฺบอกว่าถ้าหากว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นขอบคุณเนี่ยนะ ฉันเนี่ยก็จะเพิ่มพูนให้กับสู่เจ้าอันมากมายฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธา และสิ่งสำคัญในขณะที่เราตื่นนอนเข้าเข้านอนเนี่ย นะครับระหว่างที่เราตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเนี่ยนะ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลาเลยว่า เราเนี่ยหมดเวลาไปกับอะไรบ้าง ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตระหนักได้ทรง สำทับได้ทรงได้ทรงกล่าวไว้ว่า เนียมะตานมักบูนฟีฮิมากะซีรุมมินันนาส ท่านนบีบอกว่าเนียมัตสองเนียมัตความโปรดปรานที่เป็นสองความโปรดปรานที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะลืมเนี่ย ก็คืออัสซิฮะตุวัลฟารอก สุขภาพพลานามัยที่ดีและก็เวลาว่าง วันนี้พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน หะดีษบทนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาบอกและทำให้เราเห็นภาพว่า คนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันมากกับคนในยุคอดีต ในยุคของบรรดาซอฮาบะห์ในยุคของบรรดาชนชาวซะลฟุศอและห์เนี่ยเขาเอาเวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปไปกับอะไรบ้าง บุคคลที่เป็นมุฮัดดิษบุคคลที่เป็นนักฮากิมนักฮาฟิซบุคคลที่เป็นมุฟัสซิรีนบุคคลที่เป็นนักฟิกนักวิเคราะห์ในเรื่องของชีวประวัติแขนงต่างๆในเรื่องของความรู้ศาสตร์วิชาแขนงต่างๆมากมายเนี่ยเขาหมดเวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปกับการค้นคว้าวิชาความรู้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ได้มองมาที่สังคมบ้านเมืองคนในชุมชนของเราแม้กระทั่งคนที่เป็นคนในครอบครัวของเราเนี่ย เราก็จะพบเห็นได้เลยว่าคนในครอบครัวของเราเองเนี่ย บางครั้งเนี่ยใช้เวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปกับเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ไปกับเรื่องที่ไร้สาระจนกระทั่งว่าบางครั้งเนี่ยเราลืมสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านหน้าที่ของเราคือจะต้องฮาซิบูอังฟุสกุมก็คือการที่เราจะต้องตรวจสอบตัวของเราเอง ท่านนบีบอกว่าท่านนบีบอกว่าฮาซิบูอังฟุสกุม สู่เจ้าทั้งหลายจงตรวจสอบจง จงพิจารณาตัวของสู่เจ้าทั้งหลาย กอบละอันตุฮาซบูก่อนที่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นน่ะจะถูกตรวจสอบหมายความว่าก่อนที่เรานั้นจะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนในวันกิยามะห์ ฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย เราจะต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลาว่า เราได้มีสุนนะห์ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับฉะนั้นบางคนนะครับ เป็นบุคคลที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ย มีแต่สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่ตื่นนอนตลอดจนการอาบน้ำละหมาดตลอดจนการเข้าห้องน้ำหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยเขาปฏิบัติตามสุนนะเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีว่าคนแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่ บ่งว่าเขาเนี่ยรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสิ่งที่มันจะมาบ่งได้ว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงเนี่ยก็คือการที่เรานั้นปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่งใช้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไปประกาศ ไปบอกให้กับบรรดาผู้คนว่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อิงกุงตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์หากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นต่างก็อ้างว่าพวกท่านนั้นรักอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าอ้างว่ารักอัลลอฮ์เนี่ยนะ ท่านอัลลอฮ์ได้สั่งใช้ท่านนบีเนี่ยกล่าวว่าฟัตตบิอูนี ถ้าหากว่าใครก็ตามบนหน้าผืนแผ่นดินนี้เนี่ยที่อ้างว่ารักอัลลอฮ์เนี่ย ถ้าอ้างว่ารักอัลลอฮ์จริงๆเนี่ยก็จงปฏิบัติตามฉันเถิด ฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครๆก็สามารถที่จะอ้างได้ แต่สิ่งที่มันจะมาการันตีว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆก็คือการที่เรานั้นปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึง จึงกล่าวสำทับจึงกล่าวสั่งใช้ให้บรรดามุมินผู้ศรัทธาไว้ว่า วะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซู สิ่งใดก็ตามที่รอซูลได้นำมายังสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ย สู่เจ้าทั้งหลายก็จงยึดมันเอามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน วะมานะฮากุมอันฮุฟังตะฮูและสิ่งใดก็ตามที่รอซูลได้ทรงสั่งห้ามสู่เจ้าทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลายก็จงฟังตะฮูจงออกห่างจงละทิ้งมัน และอย่าไปเป็นบุคคลที่กระทำฝ่าฝืนกล้าในการที่จะกระทำความผิดแบบต่างๆฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เนี่ยเราต้องมาตรวจสอบตัวของเราเอง ว่าเรานั้นปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากน้อยแค่ไหน นะครับครั้งที่แล้วนะครับผมได้พูดไปในเรื่องของสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการตื่นนอนเนี่ยพูดไปแล้ว สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการเข้าห้องน้ำการออกจากห้องน้ำเนี่ย อันนี้นะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของสุนนะในเรื่องของการอาบน้ำละหมาด นะครับและสุนนะที่ผมจะมาพูดหรือว่าทำความเข้าใจให้กับบรรดาท่านพี่น้อง ในวันนี้นั่นก็คือในเรื่องของการแปรงฟัน ถือว่าเป็นสุนนะที่คนเนี่ยมักจะพูดสุนนะแบบนี้เนี่ยน้อยมากเพราะว่าเป็นสุนนะที่ เป็นเรื่องที่เป็นปีกย่อยและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย กล่าวไว้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลย นะครับฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย มุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องแปรงฟันจะต้องถูฟันเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง หลายต่อหลายครั้งด้วยกันเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทรงทรงมีความต้องการปรารถนาอยากจะให้อุมมะห์ของท่านนบีเนี่ย แปรงฟันในทุกๆเวลาเลยเหมือนที่ท่านนบีได้บอกว่าลาลาอันอะชุกกะอะลาอุมมะตีละอะมัรตุฮุมบิสซิวากิอินดะกุลลิศอลาตินเป็นหะดีษที่บันทึกโดยบุคอรีและก็มุสลิม ท่านนบีบอกว่าลาลาอันอะชุกกะอะลาอุมมะตี ท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบากต่อประชาชาติของฉันแล้วเนี่ยนะ และอามัรตุฮุมฉันจะสั่งใช้ประชาชาติของฉันทั้งหมดเลยเนี่ย บิสซิวากีอินดะกุลลิศอลาติน ให้ทำการแปรงฟันหรือว่าถูฟัน ในขณะที่ทำการจะทำการ ละหมาดในทุกๆครั้งเลย ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านถ้าหากว่าเรามาตรวจสอบทั้งตัวผู้พูดเอง แล้วพี่น้องทุกท่านเราจะละเลยนะครับเรามักจะเพิกเฉยในเรื่องของสุนนะที่มันเป็นสุนนะที่ หลายๆคนอาจจะมองข้าม ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าหากว่าเราเนี่ยบอกว่าเรานั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนนะที่มันเป็นสุนนะในกิจวัตรประจำวันเนี่ยเราก็จะต้องนำมันมาปฏิบัติให้ได้มากที่สุด นะครับเพราะว่าในเรื่องของสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันเป็นคุณลักษณะหนึ่งที่มันบ่งชี้ว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆหากว่าเราปฏิบัติตามสุนนะอย่างจริงจังในแต่ละวันเนี่ยมุสลิมจะต้อง ถูฟันหรือว่าแปรงฟันเนี่ยกว่ายี่สิบครั้งด้วยกัน เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าเพราะว่ามุสลิมเนี่ยจะต้องละหมาดฟัรดูเนี่ยห้าเวลาใช่ไหมครับ จะต้องละหมาดฟัรดูห้าเวลาและสุนัตต่างๆเช่นละหมาดรอวาติบละหมาดละหมาดรอวาติบหรือว่าละหมาดดูฮา ละหมาดวิตรนะครับและละหมาดอื่นๆอีกมากมายเนี่ย คือถ้าหากว่าเราได้ได้นำมารวมกันเนี่ย นะครับมันก็ประมาณยี่สิบกว่าการละหมาดของเราเนี่ยมัน มันทำให้เรารู้ว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยต้องการปรารถนาอยากจะให้เราเนี่ยแปรงฟัน มากถึงขนาดนี้ ฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มองถึงคุณค่าความสำคัญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการเลย ท่านนบีบอกว่าเลาลาอันอัชุกอะลาอุมมะตี ถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบากต่อประชาชาติของฉันเนี่ย นะครับละอามัรตุฮุมท่านนบีบอกฉันเนี่ยจะสั่งใช้พวกเขาเลยนะให้พวกเขาเนี่ยทำการบิสซิวากีทำการแปรงฟัน นะครับอะอินดะกุลิศอลาตินขณะที่ทุกๆในการทำทำการละหมาดเลย นะครับฉะนั้นในแต่ละวันของเราเนี่ยเราละหมาด ไม่น้อยกว่ายี่สิบครั้งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูห้าเวลา ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดซุบฮีการละหมาดซุฮรีการละหมาดอัสรีการละหมาดมักริบการละหมาดอิชาหรือว่าการละหมาดสุนัตต่างๆที่เป็นการละหมาดรอวาติบละหมาดดูฮาก็ดีแล้วเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกลับเข้าบ้านเนี่ยพี่น้อง สิ่งแรกที่ท่านนบีจะทำก็คือการแปรงฟัน นะครับสิ่งแรกที่ท่านนบีจะทำก็คือการแปรงฟันเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ออกไปด้านนอก แล้วเวลากลับเข้าบ้านมาเนี่ยสิ่งแรกประการแรกที่ท่านนบีจะทำก็คือการแปรงฟัน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเวลาที่เรากลับเข้าบ้านเนี่ย ซึ่งเป็นสุนนะที่มันสำคัญสำคัญแบบนี้เนี่ย นะครับเราก็ไม่มีเราก็บางคนไม่เคยรู้มาก่อน ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นในทุกๆครั้งที่เรากลับบ้านเนี่ยนะครับก็จงถูฟันแปรงฟันเพื่อที่จะเพื่อที่เรานั้นจะได้ตรงตามการปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะทำการอ่านอัลกุรอาน หรือว่าจะทำการอ่านสิ่งที่เป็น หลักการของอัลลอฮ์สิ่งที่เป็นบทบัญญัติที่มาจาก ฟากฟ้าที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันเป็นกะลามุลลอฮ์เนี่ย อัลกุรอานที่มันเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์เนี่ย บางครั้งเนี่ยบางคนอ่านกุรอานไปในสภาพที่กลิ่นปากของเราเนี่ยยังเหม็นคืออ่านไปในสภาพที่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้สะอาด ฉะนั้นการที่เราจะให้เกียรติอัลกุรอานก็คือการที่เรานั้นจะต้องทำความสะอาดกลิ่นปากของเรา ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า อัสซิวากุมะตอฮาเราะตุลลิลฟะมิมะรุฎาตุลลิรร็อบบิ ท่านนบีบอกว่าการแปรงฟันนั้นน่ะจะทำให้ปากของเราเนี่ยมีความสะอาด นะครับและการที่เราทำให้ปากของเรามีความสะอาดเนี่ยมันก็เป็นที่พึงพอพระทัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่เป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เราเนี่ยแปรงฟันเพื่อที่จะให้ปากของเราสะอาด ฉะนั้นบุคคลที่รักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอัตตุฮูรุนชัตรุนอีมาน ความสะอาดนั้นน่ะมันเป็นครึ่งหนึ่งเลยของอีมานความศรัทธา ฉะนั้นการที่เราจะ การที่เราจะสามารถที่จะ สามารถที่จะดูหรือว่าตรวจสอบตัวของเราเองว่าเรามีอีมานหรือไม่นั้นน่ะก็คือการที่เราเนี่ยนะจะต้องดูว่าเราเนี่ยสะอาดหรือไม่ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแปรงฟันอย่างเดียวนะครับเราต้องมองไปยังในเรื่องของวิถีชีวิตการเสื้อผ้าของเรา ในเรื่องของที่หลับที่นอนหรือว่าอาหารการกินของเราเนี่ยมีความสะอาดหรือไม่อันนี้เราต้องพิจารณาพิจารณาตัวของเราเอง เพราะว่าเพราะว่าความสะอาดนั้นน่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งเลย ที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพึงพอใจในตัวเรา เพราะว่าท่านนบีบอกว่าการแปรงฟันนั้นน่ะจะทำให้ปากสะอาดใช่ไหม และการทำให้ปากสะอาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารีฎอพึงพอใจในตัวของเรา ฉะนั้นพี่น้องเราดำเนินชีวิตอยู่ในฐานะที่เราเป็นบ่าวเนี่ย เราไม่ต้องการกันนั้นหรือ กับความพึงพอใจของพระผู้อภิบาลผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟากฟ้าผู้ทรงสร้างผืนแผ่นดินขุนเขาทั้งหลายเนี่ย อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่เนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นผู้ทรง บริหารกิจการทั้งหมดเนี่ย นะครับแน่นอนนะครับว่าหน้าที่ของเราหรือว่าแม้กระทั่งบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาต้องการอย่างมากที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจเขามีความเข้มข้นในการปฏิบัติตามสุนนะห์ แม้กระทั่งการเดินของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์บางคนเน้นเน้นหนักมาก ในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างไรให้เหมือนกับท่านนบีอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยพี่น้อง ไปอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชายคามัสยิด คือพยายามเป็นบุคคลที่พยายามพยายาม ในเรื่องของการปฏิบัติตามท่านนบีเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเข้มข้นเป็นบุคคลที่มีความ ความระมัดระวังอย่างมากไม่ให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกจากการที่จะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นวิถีชีวิตของเราณวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเรามองมาที่คนในชุมชนคนที่เป็นชาวบ้านคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็จะเห็นในโลกโซเชียลของเราบางครั้งพฤติกรรมหลายๆอย่าง เราก็อาจจะมีพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมที่มันยังเป็นพฤติกรรมที่มันยังขัดแย้งกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์บนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ในเรื่องของมารยาท ในเรื่องของมารยาทเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่ ยืนยันว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามท่านนบีคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่ท่านนบีดะวะเตาฮีดเนี่ยดะวะในเรื่องของชีริกดะวะในเรื่องของบิดอะห์เนี่ย นะครับ สิ่งที่จะทำให้บรรดาผู้คนตอบรับการดะวะของท่านนบีก็คือมารยาทเนี่ยเป็นอันดับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นเราย้อนกลับมาในเรื่องของการแปรงฟันเนี่ย นะครับการแปรงฟันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ แต่คนในอดีตพี่น้อง ซอฮาบะห์เนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิบัติตามท่านนบี เวลาที่ท่านนบีกล่าวว่าลาลาอันอะชุกอะลาอุมมะตีละอะมัรตุฮุมบิสซิวากิอินดะกุลศอลาติน ท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบากต่อประชาชาติของฉันแล้วเนี่ยฉันจะสั่งใช้ให้บรรดาพวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติ ในเรื่องของการแปรงฟันในขณะทำการอาบน้ำละหมาดทุกๆครั้งการละหมาดทุกๆครั้งเลย เมื่อบรรดาซอฮาบะห์ได้ยินแบบนี้พี่น้องต่างก็รีบรุดหน้าเพื่อที่จะ ปฏิบัติตามสุนนะห์เขามีความดีใจในเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ย ได้มีโอกาสปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีและพอไปอยู่ในสวรรค์เนี่ยก็ได้มีโอกาสดำเนินชีวิตอยู่ร่วมนั่งใกล้ชิดกับบรรดาซอฮาบะห์อันเนื่องมาจากว่าเขาเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามสุนนะห์และมีมารยาทอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า อินนะมันอะฮับบะกุมอิลัยยะแท้ที่จริงบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งณที่ฉัน วะอักรบะกุมมินนีมัจลิซันยอมัลกิยามะห์ และจะมีตำแหน่งสถานที่นั่งใกล้ชิดกับฉันมากที่สุดเลยในวันกิยามะห์เนี่ยก็คืออะฮาซินุกุมอัคลากอ คือการที่เราจะมีมารยาทการที่เราจะมีโอกาสนั่งใกล้ชิดกับท่านนบีนั่งติดกับท่านนบีเนี่ย ท่านนบีว่าบอกว่าคนที่อยู่อยู่ในวันกิยามะห์และมีโอกาสนั่งร่วมใกล้ชิดกับฉันเนี่ยก็คือบุคคลที่มีมารยาทอันดีงาม นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถูก เราทั้งเราทุกคนเนี่ยถูกมองว่าสิ่งอื่นเนี่ยมันมันสำคัญกว่าเรื่องของมารยาทเรื่องของการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วเรื่องของสิ่งที่เป็นสุนนะห์เล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ย มันก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของมารยาทในการวางตัวในสังคมไปเรื่องของมารยาทในเรื่องของการวิถีชีวิตของเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมเป็นเป็นบุคคลที่สอนศาสนาเนี่ย นะครับ เราเป็นบุคคลที่สอนศาสนาแล้วเราไม่เคยแปรงฟันเลยพี่น้องลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไร สิ่งที่ตามมาก็คือ ความความไม่เหมาะควรในการที่จะเป็นบุคคลที่จะมานำเป็นผู้นำในการที่ตัวเองก็ยังไม่เป็นบุคคลที่มีความสะอาดแต่สอนให้คนอื่นมีความสะอาด แน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมารยาทเหมือนกัน ฉะนั้นในเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญและยิ่งใหญ่ที่หลายหลายคนเนี่ยก็มองข้าม นะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมอยากจะมาพูดถึงประโยชน์นะครับที่เราจะได้รับในเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยหนึ่งเลยก็คือ เราเนี่ย จะได้ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจเลยเป็นอันดับแรก การที่เราแปรงฟันก็คือการที่เรานั้นได้ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจเลยเป็นอันดับแรก สอง จะทำให้เราเนี่ยมีปากที่สะอาด นี่คือประโยชน์ของมัน นะครับสำหรับวงการแพทย์เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไปดูในวงการแพทย์เนี่ย ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม้ข่อยไม้ซิวากที่ท่านท่านนบีได้กล่าวว่า ลาลาอานะชุกออาลาอุมมะตีละอามัรตุฮุมบิซิวากิคำว่าซิวากเนี่ยแปลว่าไม้ข่อยเนี่ย นะครับที่นำมาแปรงฟันนั้นน่ะมันมีส่วนประกอบ ของสารที่มีประโยชน์มากมาย มีประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาเหงือกและฟันของเราให้คงทนถาวรยาวนาน นี่วงแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งค้นพบว่าไม้ซิวากที่เป็นไม้ที่บรรดาที่คนในอดีตเนี่ยเขาใช้กันเนี่ยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยบรรดาวงการแพทย์ได้ทำการตรวจสอบแล้วพบเจอว่ามันมีสารที่จะทำให้ฟันของเราเนี่ยคงทนยาวนาน แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะพบว่าสุนนะของท่านนบีเนี่ยมันมีความ ล้ำหน้ามากกว่าวงการแพทย์และก็สิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับโลกดุนยาใบนี้คือแม้แค่เรื่องของกุรอานเรื่องเรื่องของสุนนะอิสลามเนี่ยเป็นเรื่องที่ สอนเราในทุกมิติของการดำเนินชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบ่งมรดกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งต่างๆมากมายเนี่ยอิสลามเนี่ยสอนเราให้เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางสังคม แล้วสามารถอยู่ร่วมได้ในทุกมิติ แต่การอยู่ร่วมของเราจะต้องอยู่ร่วมบนพื้นฐานที่มันไม่ได้ขัดแย้งกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์บนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์และสิ่งที่จะทิ้งไม่ได้ก็คืออัลวะลาอัลบะเราะห์การรักกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธเกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์ และ และในเรื่องของบรรดาบรรดาวงการแพทย์เนี่ยเขาได้ค้นพบว่าไม้ซิวากเนี่ยมันมีสารต่อต้านแบคทีเรีย และมันก็มีสารที่ทำความสะอาดฟัน และมีสารที่รักษาให้ฟันของเราเนี่ยคงทน และมีสารที่มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับฉะนั้นในเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในสุนนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับ ท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบาก ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีความยากลำบากใดๆนะในการที่จะแปรงฟันเนี่ยท่านนบีบอกว่าท่านนบีเนี่ยจะสั่งใช้ให้อุมมะห์ของท่านเนี่ย แปรงฟันในทุกๆการอาบน้ำละหมาดในทุกๆละหมาดเลย นะครับฉะนั้น ในเรื่องของสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เราพยายามที่จะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ บกพร่องบ้างนะครับบางครั้งเราอาจจะ พลาดบ้าง อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับ ฉะนั้นเราพยายามถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลที่พยายามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพึงพอใจเราอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ทำอะไรเลย สุนนะของท่านนบีก็ไม่ได้ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเป็นปลีกย่อยในเรื่องของศาสนาเนี่ยเราก็ไม่ได้เนี่ยแน่นอนถ้าหากว่าเราไม่มีความพยายามเลยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ทรงพึงพอใจเราอย่างแน่นอน นะครับฉะนั้นสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะ ขอดุอา ขอดุอาให้กับตัวผมเองและก็บรรดาพี่น้องทุกท่านเลย นะครับที่เป็นมุสลิมที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ย ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับยืนหยัดอยู่บนซุนนะห์อยู่บนหลักอากีดะห์หลักความเชื่อที่ถูกต้อง ตลอดจนบนการ ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นมารยาทที่เป็นในเรื่องของปลีกย่อยศาสนาต่างๆเนี่ย ขอให้พี่น้องทุกท่านเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยยืนหยัดมั่นคงมีหัวจิตหัวใจที่มั่นคงอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากลาท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับอะกูลูกอลีฮาดะ วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์